คราวนี้วันนี้ โจทย์ที่มีตัวแปรสองตัวแปรเรารู้ไหมตัวไหนเป็นตัวแปร ตัวแปรคือตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ย x กับ y เนี่ยเป็นตัวแปร เสียงดังฟังชัดไหมบอกด้วยเจนบัดดีค่ะคลานบัดดีค่ะ บัดดีทุกคนนะที่เข้ามา ข้อห้า ข้อห้าใครทำเสร็จแล้วตอบเข้ามา เดี๋ยวเลื่อน เลื่อนให้เห็นเฉลย อ่ะ ใครตอบแล้ว อ้าวเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะเริ่มกันเลยนะพี่แป้งจะสอนวันนี้คือจะสอนสองวิธี สองวิธี คือแทนค่า คำว่าแทนค่า ไม่ใช่เอา ตัวเลือกเนี่ยไปแทนในนี้นะ ตัวเอาตัวเลือกไปแทนในเนี้ยเป็นคำตอบสุดท้ายนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเสียเวลาเสียเวลาการแทนค่าที่พี่แป้งจะสอนวันนี้ก็คือแทนค่าจากสมการอ่ะ เริ่มเลยนะเอาโจทย์มาเขียนก่อนเอาโจทย์มาเขียนก่อน x บวก y เท่ากับยี่สิบ เรากำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ x บวก ห้า y เอ้ยเดี๋ยวจะเขียนช้าๆเพราะปกติเขียนไม่สวย ให้เป็นสมการที่สอง ทีนี้การแทนค่าก็คือเราจะทำ ค่า x หรือค่า y ไปแทนในสมการใดสมการหนึ่ง เราจะทำยังไง ข้อนี้พี่แป้งจะเปลี่ยนสมการหนึ่ง เอาสมการหนึ่งมานะ เอา x ไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ยี่สิบอยู่เหมือนเดิม พี่แป้งจะย้าย y เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ เป็นลบ y ให้เป็นสมการสาม สมการหนึ่ง ทำมาเป็นสมการสามยังมีค่าเท่าเดิมนะสมการหนึ่งกับสมการสามเนี่ยมีค่าเท่ากัน ทีเนี้ยเราจะแทนค่ายังไง เราเราเห็นแล้วเนี่ย x เท่ากับยี่สิบลบ y เราย้าย y ย้าย y ออกจาก ออกจาก x y อยู่กับ x ตรงนี้มันเป็นบวก เราย้ายข้ามมาฝั่งนี้มันจะได้เป็นลบตรงนี้เราเข้าใจแล้วเนาะการย้ายข้างพี่แป้งสอนเราแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็จะสอนแบบละเอียด แล้วก็จะปูพื้นฐานให้ x บวก y y อยู่กับ x เป็นบวกย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับมาฝั่งนี้เป็นลบ ก็จะได้ยี่สิบลบ y x เท่ากับยี่สิบลบ y และเราจะแทนค่ายังไงทีเนี้ย เราจะเอาค่า x เนี่ย ค่า x เนี่ยมาแทนค่าในสมการที่สองอ่ะ เขียนสมการที่สองมาอีกครั้งหนึ่งก่อน x บวก ห้า y เท่ากับ สี่สิบ อันนี้คือสมการสอง เราจะเอาค่า x ค่า x มาแทนค่าในสมการที่สอง ตรงไหนเป็นเลข x เราจะเอาค่าค่านี้มาแทน อ้าวทำเป็นก้อนอย่างนี้ก็ได้ ค่า x เท่ากับ ยี่สิบ ลบ y ค่า x เท่ากับ ยี่สิบ ลบ y ดังนั้นในสมการที่สองเนี่ยมีตรงไหนที่เป็น x นี่เป็น x นี่เป็น y ถูกไหม มี x ที่เดียว ดังนั้นเราก็เอาค่า x เนี่ยมาแทน ยี่สิบ ลบ y ใส่วงเล็บไว้ก่อน ใส่วงเล็บไว้ก่อน อันนี้คือค่า x นะ ค่า x เราแทนค่าด้วย ยี่สิบ ลบ y ซึ่งเราได้มาจากสมการที่สาม ได้มาจากสมการที่สาม ทันไหม ทันไหม <laughs> โอ้โห เดาด้วยปากตาเปล่าตอบหนึ่ง เก่งมาก ทันไหม ถ้าใครไม่ทันก็บอกนะอ่ะ ทีเนี้ยเราแทนค่า x เนี่ย เพราะว่าวันนี้พี่แป้งเอาโจทย์แบบเบสิกมาเพื่อจะได้สอนพื้นฐานเรา เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานแล้วเราจะไปต่อยอดได้ เราจะไปต่อยอดได้อ่ะ x เท่ากับ ยี่สิบ ลบ y อันนี้เป็นก้อนค่าของ x เราเอาค่า x เนี่ยมาแทนค่าในสมการที่สอง ตรงไหนที่เป็น x เราจะแทนด้วย x ลบ y เอ้ย ยี่สิบ ลบ y ตรงนี้เป็น x เราใส่เป็น ยี่สิบ ลบ y เครื่องหมายบวกเนี้ยยังอยู่เหมือนเดิม ปึ๊บ ห้า y ยังอยู่เหมือนเดิม ห้า y ยังอยู่เหมือนเดิม เท่ากับ สี่สิบ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะทีเนี้ยตอนนี้เราใส่วงเล็บไว้ เราเปิดวงเล็บ มันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเราสามารถเปิดวงเล็บได้เลย ยี่สิบ ลบ y แล้วก็บวก ห้า y เท่ากับ สี่สิบ นะ เมื่อเราแทนค่า x ด้วย ยี่สิบ ลบ y แล้วเนี่ย เห็นไหม ตัวแปรจะเหลือแค่ตัวแปรเดียว คือจะเหลือตัวแปร y จะเหลือตัวแปร y เราก็บริหารจัดการเลย ตัวเลขเอาไปอยู่กับตัวเลข ตัวแปรเอาไว้กับตัวแปรนะพี่แป้งสอนไปแล้ว ตัวแปรถ้าตัวแปรเหมือนกัน สามารถเอาค่าสัมประสิทธิ์ หรือค่าที่อยู่หน้าตัวแปรเนี่ย บวกหรือลบกันได้เลย เริ่มต้นเราเอาตัวนี้ก่อน ยี่สิบ ไม่มีตัวแปรอยู่ด้วยใช่ไหม เราเอามันมาอยู่กับ สี่สิบ ยี่สิบ ตรงเนี้ยไม่มีเครื่องหมายข้างหน้าหมายถึงอะไร หมายถึงบวก ยี่สิบ มาฝั่งนี้ ตัวนี้ สี่สิบ เอาไว้เหมือนเดิม ยี่สิบ เป็นบวก มาข้างนี้เป็นลบ ลบ ไม่รีบนะ ค่อยๆทำ แล้วตรงนี้จะเหลืออะไร เหลือ y บวก ห้า y นะ เหลือ y บวก ห้า y ตรงเนี้ย y ตรงนี้ติดลบ ตรงนี้เป็นบวก ดังนั้นทำไง y เหมือนกันตัวแปรเหมือนกันเอาค่าสัมประสิทธิ์บวกกันได้เลยถูกไหม แต่ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวกดังนั้นทำไง เอาห้าลบ ตรงนี้ไม่มีตัวเลขคืออะไรค่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร ตัวแปรทุกตัว ถ้ามันเขียนแบบนี้ค่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันคือหนึ่ง ดังนั้นเราก็เอาห้าลบหนึ่ง ห้าลบหนึ่ง y เท่ากับสี่สิบ สี่สิบลบยี่สิบได้เลยไหมได้ยี่สิบนะ ตรงนี้เราจัดรูปได้นะตรงนี้เราจัดรูปตรงนี้มันบวก ห้า y กับลบ y ห้า y ลบ y เราทำอย่างนี้ก็ได้ นะเหมือนกันเหมือนกันดังนั้นเราเอาค่าสัมประสิทธิ์มันค่าสัมประสิทธิ์ของ y ตัวนี้คือเลขห้า ค่าสัมประสิทธิ์ y ตัวนี้คือเลขหนึ่ง ห้าลบหนึ่ง ได้ สี่ y เท่ากับยี่สิบ สี่ y เท่ากับยี่สิบพอ สี่ y เท่ากับยี่สิบทำไง ยังมีสี่อยู่กับ y สี่อยู่ติดกับ y เป็นคูณหรือเป็นหารเป็นคูณ y เราก็เอา จากคูณฝั่งนี้ย้ายข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นหารอ่ะโอ้ย โทษ ยี่สิบหารสี่ได้เท่ากับห้านี่เราจะได้ค่า y เนี่ยเท่ากับห้า โอเคไหมอันนี้คือแทนค่าแทนค่า ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้พี่แป้งด้วยแชร์ให้พี่แป้งด้วย นะ โอเค อันนี้คือที่พี่แป้งพิมพ์ไว้แล้ว ไม่เป็นไร ทีเนี้ย เราได้ค่า y แล้ว เราได้ค่า y แล้ว ค่า y เราได้เท่ากับห้าใช่ไหมเมื่อกี้ ค่า y เราได้เท่ากับห้า x บวก y เท่ากับยี่สิบ สมการหนึ่งของเรา เราได้ y เท่ากับห้าเราก็เอา y ค่า y มาแทน บวก x เท่ากับยี่สิบ ตรงเนี้ยเรามองด้วยตาเปล่ารู้แล้วใช่ไหมข้อเนี้ยแต่ทำตามวิธีเพราะถ้าเราไปอยู่ในห้องสอบเผื่อตัวเลขมันเยอะๆทำตามวิธีก็คือห้ามันอยู่กับ x นี่คือบวก เอา x ไว้เหมือนเดิม ห้าเป็นบวกข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นลบยี่สิบลบห้า จะได้ x เท่ากับยี่สิบลบห้าได้เท่ากับสิบห้านะ ข้อนี้เราก็ได้ x เท่ากับสิบห้าแล้วก็ y เท่ากับห้าตอบข้อไหน ตอบข้อหนึ่ง อันนี้ยังอยู่ที่การแทนค่าเมื่อกี้พี่แป้งสอนเราการแทนค่า ทีเนี้ยพี่แป้งจะไปสอนเราวิธีการบวกหรือลบ <laughs> พึ่งเข้าจ้าหวัดดีจ้าพิมพ์ชื่อเล่นให้พี่แป้งด้วยนะใครเข้ามา เสียงดังฟังชัดไหม เสียงดังฟังชัดไหมบอกด้วย พูดเร็วไปไหมบอกด้วยอ่ะเมื่อกี้การแทนค่า การแทนค่าถ้าเข้าใจกดเก้าเข้ามา ถ้าเข้าใจกดเก้าเข้ามาการแทนค่าก็คือการย้ายข้าง ตัวแปรออกออกไปแล้วให้เหลือตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวแล้วเอามาแทนค่า อ่ามีคนบอกว่าชัด การแทนค่าเข้าใจผ่านได้กดเก้า ผ่านได้กดเก้าทีนี้พี่แป้งจะไปสอนวิธีบวกหรือลบสมการ บวกหรือลบสมการเป็นวิธีที่สองเขาเรียกว่าวิธีกำจัดตัวแปร ซันปัก ขอบคุณมากพิมพ์ชื่อเล่นเข้ามาพิมพ์ชื่อเล่นเข้ามาวิธีที่สองที่จะสอนคือเขาเรียกว่าวิธีการกำจัดตัวแปร วิธีการกำจัดตัวแปรก็คือ ทำให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหายไปหาค่าตัวแปรหนึ่งตัวมา อ่ะตรงนี้ในนี้เป็นพิมพ์มาเดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบาย อธิบายเราจะได้เข้าใจ อธิบายต้องดูจากโจทย์ก่อนเลยอ่ะโอเค โจทย์เรายังอยู่ที่ x บวก y เท่ากับยี่สิบ แล้วก็ x บวก ห้า y เท่ากับสี่สิบเรากำหนดให้เป็นสมการหนึ่งแล้วก็สมการสองเดี๋ยวจะพูดให้ช้าลงพูดให้ช้าลง ตอนนี้เรามีสองสมการกำหนดให้มันและมีตัวแปรสองตัวแปร การที่เราจะทำการบวกหรือลบสมการนั้นความหมายของมันก็คือการกำจัดตัวแปรออกเราใช้หลักการไหนเราใช้หลักการไหนอ่ะหลักการของมันอ่ะเขียนมุมนี้ได้ใช่ไหม สองลบสองได้เท่ากับศูนย์ ลบสอง ลบสองได้เท่ากับศูนย์นั่นหมายถึงอะไร อ่ะบวกสิอ่ะบวก นั่นหมายถึงอะไรตัวเลขสองลบสองตัวเลขมันเหมือนกันลบกันมันได้เท่ากับศูนย์ และเครื่องหมายต่างกัน เครื่องหมายต่างกันบวกกันแต่ตัวเลขเหมือนกันเห็นไหมนี่เลขสองกับเลขสอง แต่ตรงนี้เป็นลบสองตรงนี้เป็นบวกสอง บวกกันได้เท่ากับศูนย์อ่าได้เท่ากับศูนย์ เราจำแบบนี้จำ pattern นี้ จำ pattern นี้เดี๋ยวพอมาตรงนี้เดี๋ยวพี่แป้งจะสอนอีกครั้งหนึ่งจะสอนอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราไม่ต้องไปเอามานะว่าอ่ะสองลบสองนี่มันมาจากไหนไม่เป็นไรให้เราเข้าใจตรงนี้เลยก็คือสองลบสองมันได้ เท่ากับศูนย์ ตรงนี้เลขสองนี้ไม่มีเครื่องหมายหมายถึงอะไรมันก็หมายถึงการบวกนั่นแหละนะเดี๋ยวมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าใจนะ เราจะเริ่มยังไง หลักการหลักการที่เราจะทำการบวกลบหรือสมการ อันแรก ตัวแปรเหมือน เราต้องดูก่อนว่าสมการสองตัวแปรเอ้ยสองสมการเนี่ยมีตัวแปรที่เหมือนกันไหมเราดูแล้วมีไหม อันนี้มี x อันนี้มี x อันนี้มี y อันนี้มี y นั่นหมายถึงว่าตัวแปรเหมือนกันแล้วผ่านไปหนึ่งเงื่อนไข ต้องมีสามเงื่อนไขนะ สอง ต้องมีตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งค่าสัมประสิทธิ์เท่ากัน ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันค่าสัมประสิทธิ์คือตัวไหน ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรเนี่ย ต้องมีเท่ากัน ถ้าไม่มีต้องทำให้มันเท่าในข้อนี้เท่ายังเนี่ยมี x กับ x เนี่ยเท่าแล้ว x กับ x เนี่ยมันก็คือ หนึ่ง x หนึ่ง x กับ หนึ่ง x เท่ากันไหมเท่ากันดังนั้นเราผ่านไปกี่เงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขแรกตัวแปรเหมือนกันถึงจะบวกหรือลบกันได้ เงื่อนไขที่สอง ตัวเลขหน้าตัวแปร ต้องมีตัวแปรตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งที่ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันตรงนี้มีแล้วคือ x กับ x อ่ะ x กับ x อ่ะแล้วไปเงื่อนไขที่สามล่ะ เงื่อนไขที่สามเนี่ยเราต้องพิจารณาว่าเราจะบวกหรือจะลบ ให้เราพิจารณาตัวเลขที่มันมี ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากัน พิจารณาตัวแปรที่มีค่าสัมประสิทธิ์เท่ากัน x ข้างบนเป็นเป็นเครื่องหมายอะไรเป็นเครื่องหมายบวก x ข้างล่างก็เป็นเครื่องหมายบวก ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบกำกับนั่นหมายถึงบวก ตรงนี้ก็บวก x ตรงนี้ก็บวก x ข้อสามนี่เราจะพิจารณา ถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน กับบวก ลบ กับลบ ถ้าเครื่องหมายมันเหมือนกันเราจะทำการลบสมการ นะ แต่ ถ้าเครื่องหมายมันไม่เหมือนกัน เราจะทำการบวก จำง่ายๆมันจะตรงข้าม ถ้าเหมือนให้เราลบ ถ้าต่างให้เราบวก เหมือนให้เราลบ ถ้าต่างให้เราบวกคลิปไม่ลบค่ะแล้วก็พี่แป้งจะสอนไปช้าๆนะสอนไปช้าๆนะอ่ะถ้า ใคร จะเข้ามาดูย้อนหลังก็มาดูได้ตรงนี้คือเป็นการปูพื้นฐานให้เลยนะทีนี้หลักการที่เราจะบวกลบสมการทบทวน ต้องมีตัวแปรที่เหมือนกันมีเหมือนแล้ว x y ต้องมีตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งที่มีค่าสัมประสิทธิ์เท่ากัน ก็มีแล้วคือ x กับ x ค่าสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่ง แล้วเราพิจารณาให้เราพิจารณาตัวแปรที่มันมีค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันตรงนี้เป็นบวกเป็นบวก ถ้ามันเหมือนกัน เหมือนให้เราลบสมการ ถ้ามันต่างกันให้เราบวกสมการข้อนี้เราจะบวกหรือจะลบตรงนี้เป็นบวก x ตรงนี้เป็นบวก x เหมือนกันใช่ไหม เครื่องหมายมันเหมือนกันใช่ไหมเครื่องหมายเหมือนกันเราจะทำการลบสมการนะ การลบสมการมีหลักการอยู่อย่างหนึ่ง เราจะเอาสมการหนึ่งลบสมการสองก็ได้ หรือเอาสมการสองลบสมการหนึ่งก็ได้ แต่ให้เราพิจารณาการลบถ้าตัวตั้งมากกว่าตัวลบ มันจะสามารถลบกันได้ผลมาเป็นบวก ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ มาลบกันมันจะติดลบเห็นไหม ให้เราพิจารณาเห็นไหมเนี่ย นี่สี่สิบกับยี่สิบใครมากใครน้อย เนี่ย ห้า y กับ y ใครมากใครน้อย เนี่ย เราดูที่สี่สิบ สี่สิบมากกว่ายี่สิบ ดังนั้นข้อนี้พี่แป้งจะพาเราเอาสมการสองเนี่ย ลบสมการหนึ่ง เอาสมการสองลบสมการหนึ่ง สองลบหนึ่ง อ่ะ เราพิจารณาก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปตั้งมั่วๆ เอายี่สิบลบสี่สิบผลออกมาติดลบอย่างเงี้ย พอมันติดลบอ่ะ มันก็จะได้คำตอบเหมือนกันแหละ แต่เราจะงง บางครั้งเราจะลบผิดลบถูกด้วยนะ เมื่อเราทำการลบสมการ เอาสมการสองลบสมการหนึ่ง หลักการลบทำยังไง เอาด้านซ้ายลบด้านซ้าย ด้านขวาลบด้านขวาอ่ะด้านซ้ายมาก่อนเลยนะ x บวก ห้า y เวลาเราจับมาเป็นก้อนให้เราใส่วงเล็บไว้เลย เราพิจารณาแล้วเมื่อกี้ว่าเราจะทำการลบสมการใช่ไหม ใส่เครื่องหมายลบเข้าไป แล้วเอาก้อนนี้มาใส่ x บวก y นะ ปึ๊บ แล้วเท่ากับ สี่สิบ เราเอาตัวไหนขึ้นก่อนเมื่อกี้เอาสมการสองขึ้นก่อนเห็นไหมเราก็เอาสี่สิบขึ้นก่อนแล้วก็ลบยี่สิบ ลบยี่สิบอ่า ตรงนี้ เราใส่วงเล็บไว้ ทำไมพี่แป้งให้เราใส่วงเล็บไว้เพราะเราต้องมีการเปิดวงเล็บ เพราะเครื่องหมายถ้ามันเป็นการลบเครื่องหมายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะหลักการเปลี่ยนแปลงอ้าวเราลองดู ตรงนี้สามารถเปิดวงเล็บได้เลย ได้ x บวก ห้า y นะเปิดวงเล็บแล้วเครื่องหมายลบเอาไว้เหมือนเดิม ปึ๊บนะแต่พอเราจะเปิดวงเล็บนี้เราต้องดูตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ ลบเข้ามาหา x ex เนี่ยอยู่เนี่ยมันไม่มีเครื่องหมายอะไรอยู่ข้างหน้ามันเป็นอะไรมันเป็นบวก ลบเข้ามาหาบวกได้ลบก็คือลบ x ลบ x แล้วลบมาเจอบวก y ได้เท่าไหร่ ลบเจอบวกเครื่องหมายให้เราใช้หลักการของการคูณนะ เครื่องหมายเหมือนกัน ได้บวกเครื่องหมายต่างกันได้ลบ ลบมาเจอบวก x ได้ลบ x ลบมาเจอบวก y ได้ ลบ y อ่ะได้ลบ y เท่ากับยี่สิบเอ้ยสี่สิบลบยี่สิบเหลือยี่สิบอ่ะเหลือยี่สิบทำไงต่อ ทำไงต่อคะเนี้ย เราต้องการกำจัดตัวแปรถูกไหมเราต้องการกำจัดตัวแปรอยู่แล้ว หลักการกำจัดตัวแปรก็คือที่พี่แป้งสอนเราเนี่ย ก็คือถ้าเครื่องหมายมัน อ่าตรงนี้ นี่เลยนี่เราเห็นสังเกต ตรงนี้บวก x ตรงนี้ลบ x เครื่องหมายมันต่างกันเครื่องหมายมันต่างกันเราสามารถตัดกันได้เท่ากับศูนย์ เราการบวกและลบสมการสมการ หลักการกำจัดตัวแปรจะบวกและลบเท่านั้นเราจะไม่คูณ เพราะว่ามีบวกกับลบที่มัน ลบกันแล้วก็บวกกันได้เท่ากับศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ตรงนี้อยู่ในเงื่อนไข ตรงนี้เป็นบวก x ตรงนี้เป็นลบ x ให้เราจำแค่นี้ตรงนี้เป็นบวก x ตรงนี้เป็นลบ x สามารถตัดทอนกันได้เหลือศูนย์ ตรงนี้เราก็จะเหลือ ห้า วาย ห้า วาย เป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหมแล้วก็ลบ y เท่ากับยี่สิบ เท่ากับยี่สิบทำไงต่อ ตัวแปรเหมือนกันสามารถบวกและลบกันได้ไหม ให้เราสังเกตนะถ้าตัวแปรไม่เหมือนกันเราจะไม่สามารถบวกและลบกันได้ แต่ถ้าตัวแปรเหมือนกันให้เรานำค่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรมาบวกหรือลบกันได้เลยตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ ตรงนี้เลขห้า หน้าตัว y เป็นเลขอะไรหน้าตัว y ห้าลบหนึ่ง เอา y มาหนึ่งตัว ได้เท่ากับยี่สิบ ห้าลบหนึ่งได้เท่ากับสี่ สี่ y เท่ากับยี่สิบ แล้วก็ y เดียว เอาสี่ออกจาก y สี่อยู่กับ y เป็นคูณย้ายมาฝั่งนี้เป็นหารยี่สิบลบสี่ ยี่สิบหารสี่ได้เท่าไหร่คงไม่ต้องตั้งหารให้ดูนะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบหารด้วยสี่ได้เท่ากับห้าข้อนี้เราก็ได้ค่า y เท่ากับห้าได้ค่า y เท่ากับห้า เป็นไง พอได้ค่า y เท่ากับห้า ยังยัง เราต้องมาตรวจสอบก่อนว่าเราทำออกมาถูกไหมเมื่อกี้เนี่ยเราได้ค่า y เท่ากับห้าแล้วก็ x เท่ากับ เท่ากับสิบห้าใช่ไหมอ่ะเราก็มาดู โอ้โหอันนี้คือแพงมากคือสอนแบบละเอียดมาก x บวก y เท่ากับยี่สิบสมการหนึ่ง แทนค่าลงไปเราได้ค่า y เท่ากับห้า แล้วก็ x เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบไหม เท่าแสดงว่าเป็นจริงแล้วสมการที่สองล่ะ x บวก ห้า y เท่ากับสี่สิบ สมการสอง เราก็แทนค่า x เราได้เท่ากับสิบห้า บวกแล้วก็ห้า y มีค่าเท่ากับห้า เท่ากับสี่สิบ สิบห้า บวก ห้าคูณห้าได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกกับสิบเอ่อสิบห้าบวกกับยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ ก็ได้สี่สิบเท่ากับสี่สิบอันนี้คือเป็นจริงอันนี้บวกกันได้ยี่สิบ เท่ากับยี่สิบก็เป็นจริง แสดงว่า เราแก้สมการออกมาเมื่อกี้ถูกต้องไหมถูกต้อง ถูกต้อง อ้าว <laughs> ไปรอผิดห้องไม่ยังที่กลุ่มปิดพี่แป้งจะเริ่มเดือนหน้าที่กลุ่มปิดจะเริ่มเดือนหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราสอนคนอื่นไปก่อนเดี๋ยวตอนท้าย ตอนท้ายพี่แป้งจะ อ่านัดแนะการติวน้องๆที่อยู่ในกลุ่มปิดแล้วก็จะชี้แจงมีน้องๆหลายๆคนถามเรื่องหนังสือแล้วก็เรื่องคอร์สติวมาเราค่อยไปพูดกันทีหลังอันนี้เราเรียนก่อนเราเรียนก่อนพอเรียนจบใครไม่อยากฟังอ่าตอน present คอร์สก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราเรียนด้วยกันไปก่อนจะได้ไม่ต้องคั่นรายการ ข้อห้า ข้อห้าพี่แป้งสอนเราไปแล้วเมื่อกี้ สองวิธีคือการแทนค่าและก็การบวก ลบสมการ มีใคร อ่ามีใครไม่เข้าใจไหมหรือว่าเข้าใจผ่านได้กดเก้า ข้อห้าผ่านได้กดเก้าเดี๋ยวไปต่อข้อหกกัน ข้อห้าผ่านได้กดเก้าขอกำลังใจด้วยจ้ายังอยู่ด้วยกันไหม กดเก้าเข้ามาเดี๋ยวเราไปต่อข้อหกกัน ข้อห้าผ่านได้กดเก้าเข้ามาเดี๋ยวเราไปต่อข้อหกกัน